สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน แต่กลับส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพกาย และบุคลิกภาพของเรา นั่นก็คือ ท่าทางหรือบุคลิกภาพในการเคลื่อนไหวครับ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ รู้สึกปวดหลัง ปวดคอ บ่า ไหล่บ่อยๆ หรือรู้สึกว่าตัวเองเดินหลังค่อม ตัวงอลงเรื่อยๆ บางทีก็รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยมั่นคง กลัวจะหกล้ม ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะแค่รู้สึกว่าบุคลิกภาพไม่สง่างามเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความสวยงามนะครับ แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเรากำลังต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วนครับ จริงๆ แล้วท่าทางที่ถูกต้องมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพในวัยเก๋าของเราครับ เพราะท่าทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง หรือแม้แต่นอน ล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อ กระดูกสันหลัง ข้อต่อ กล้ามเนื้อ และระบบประสาท การที่เราเดินหลังค่อมหรือตัวงอ ไม่เพียงทำให้บุคลิกภาพดูไม่ดีเท่านั้นนะครับ แต่ยังเพิ่มภาระให้กระดูกสันหลัง ข้อเข่า และข้อสะโพกทำให้เกิดอาการปวดเรื้อรัง และเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มได้ง่ายขึ้นด้วยครับ วันนี้ครับ เราจะมาเป็นนักปรับท่าไปด้วยกัน ชวนชาวสูงวัยทุกท่าน มาเรียนรู้ว่าทำไมท่าทางถึงสำคัญ และจะเริ่มต้นจัดระเบียบร่างกาย เพื่อแก้ปวดหลัง เสริมบุคลิก เดินมั่นคงได้อย่างไรครับ ท่าทางดี ชีวิตก็ดีทำไมท่าทางถึงสำคัญกับวัยเก๋า ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมการมีท่าทางที่ถูกต้องและเหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวสูงวัยอย่างเรา หนึ่ง ลดอาการปวดเรื้อรัง ท่าทางที่ไม่ถูกต้อง เช่น หลังค่อม คอยื่น หรือไหล่ห่อ จะทำให้กล้ามเนื้อบางส่วนต้องทำงานหนักเกินไป และบางส่วนก็ไม่ได้ทำงาน ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยเรื้อรังบริเวณคอ บ่า ไหล่ หลัง และเอว การปรับท่าทางให้ถูกต้องจะช่วยกระจายน้ำหนักและแรงกระทำต่อข้อต่อต่างๆ อย่างสมดุล ทำให้ลดอาการปวดลงได้มาก สอง ป้องกันภาวะกระดูกสันหลังผิดรูป เมื่ออายุมากขึ้น กระดูกสันหลังของเรามีแนวโน้มที่จะเสื่อมและเปลี่ยนรูปได้ง่าย หากมีท่าทางที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานานๆ ก็จะยิ่งเร่งให้เกิดภาวะกระดูกสันหลังคด งอ หรือยุบตัวได้มากกว่าเดิมครับ สาม เพิ่มความมั่นคงในการทรงตัว ลดความเสี่ยงหกล้ม ท่าทางที่ตรงและสมดุล ช่วยให้ศูนย์กลางของร่างกายอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้การทรงตัวดีขึ้น เดินได้มั่นคงขึ้น ลดความเสี่ยงของการเสียหลักหกล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการบาดเจ็บรุนแรงในผู้สูงอายุครับ สี่ เสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจ การมีท่าทางที่สง่างาม หลังตรง เดินอย่างมั่นคง ไม่เพียงทำให้ดูดีขึ้น ดูมีพลังขึ้นเท่านั้นครับ แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกมั่นใจในตนเอง และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นด้วย ห้า ช่วยให้ระบบหายใจทำงานดีขึ้น การเดินหลังตรง ยืดตัวขึ้น ช่วยให้ปอดขยายตัวได้เต็มที่ หายใจได้ลึกขึ้น ทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอ และรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับ สรุปคือ การมีท่าทางที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะครับ แต่เป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดี ความแข็งแรง และความมั่นคงในการใช้ชีวิตประจำวันของวัยเก๋าทุกคนครับ จัดระเบียบร่างกาย แก้ปวดหลัง เสริมบุคลิก เดินมั่นคง มาครับ วันนี้ผมมี ห้า เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้พี่ๆ นักปรับท่าวัยเก๋าทุกท่าน สามารถเริ่มต้นจัดระเบียบร่างกาย เพื่อแก้ปวดหลัง เสริมบุคลิก เดินมั่นคงได้อย่างปลอดภัย และมีความสุขในทุกวันครับ หนึ่ง. สำรวจและปรับท่าทางในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นที่ตัวเอง สังเกตทุกการเคลื่อนไหว การปรับท่าทางต้องเริ่มต้นจากการรู้ตัว และสังเกตพฤติกรรมของตัวเองในแต่ละวันครับ ท่ายืน ยืนตัวตรง ศีรษะตั้งตรง มองตรงไปข้างหน้า ไหล่ผ่อนคลาย ไม่ห่อไหล่ หน้าอกยืดออกเล็กน้อย ท้องแขม่วเล็กน้อย น้ำหนักตัวลงที่เท้าทั้งสองข้างอย่างเท่ากัน ท่านั่ง นั่งก้นชิดพนัก หลังตรง ไหล่ผ่อนคลาย เท้าวางราบกับพื้น ไม่ไขว่ห้าง ไม่นั่งไขว้ขา หากนั่งนานๆ ควรลุกขึ้นเดิน ยืดเส้นยืดสายทุก สามสิบถึงหกสิบ นาทีครับ ท่านอน นอนในท่าที่สบายที่สุด อาจใช้หมอนข้างกอด หรือหนีบระหว่างขาเพื่อรองรับสะโพก และกระดูกสันหลังให้ตรงครับ หากนอนหงาย อาจใช้หมอนเล็กๆ รองใต้เข่า เพื่อลดแรงกดที่หลัง ข้อที่ สอง ฝึกบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง เป็นเหมือนเสาหลักที่ช่วยพยุงร่างกายให้มีท่าทางที่ตรงและมั่นคงครับ เคล็ดลับและการฝึกบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวง่ายๆ เช่น เขม่วท้องช้าๆ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วคลาย ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ฝึกยกขาและแขนสลับข้าง หรือ Bird Dog ค่อยๆ ยกแขนข้างหนึ่ง พร้อมกับขาอีกข้างหนึ่งขึ้นช้าๆ ค้างไว้แล้วลดลง ทำสลับข้าง ควรมีผู้ช่วยดูแลหรือทำบนพื้นผิวที่ปลอดภัยครับ ท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังและไหล่ ท่าหงายฝ่ามือขึ้น ยืนตัวตรง หงายฝ่ามือไปข้างหน้า ค่อยๆ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย เพื่อเปิดหน้าอกและดึงสะบักเข้าหากัน ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วคลาย ยืดเหยียดหลัง ค่อยๆ ก้มตัวลงช้าๆ พยายามให้มือแตะปลายเท้าเท่าที่ทำได้ เพื่อยืดกล้ามเนื้อหลังและต้นขาด้านหลังครับ ข้อควรระวัง ควรปรึกษานักกายภาพบำบัด หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเริ่มการบริหารเหล่านี้ เพื่อให้ได้ท่าที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของคุณครับ
สาม. เดินอย่างมั่นใจ สวมรองเท้าที่ใช่ ก้าวเดินอย่างมั่นคง ลดเสี่ยงหกล้ม การเดินที่ถูกต้องและมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อป้องกันการหกล้ม และเสริมบุคลิกภาพครับ เดินตัวตรง ศีรษะตั้งตรง มองไปข้างหน้าประมาณ สามถึงหก เมตร ไม่ก้มหน้ามองพื้น ก้าวเดินอย่างมั่นคง วางเท้าให้เต็มฝ่าเท้า ก้าวสั้นๆ และสม่ำเสมอ ไม่เร่งรีบ ทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเท้าอย่างมั่นคง แกว่งแขนเล็กน้อย จะแกว่งแขนตามธรรมชาติ จะช่วยเรื่องการทรงตัว สวมรองเท้าที่เหมาะสม เลือกใช้รองเท้าที่ส้นไม่สูงเกินไป ไม่ลื่น มีพื้นรองรับแรงกระแทกได้ดี กระชับพอดีกับเท้า และมีขนาดพอเหมาะกับการเดิน ใช้ไม้เท้าหรืออุปกรณ์ช่วยเดิน หากรู้สึกไม่มั่นคงขณะเดิน ควรปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัด เพื่อพิจารณาการใช้ไม้เท้า หรืออุปกรณ์ช่วยเดินที่เหมาะสม ห้า ปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อท่าทางที่ดี จัดบ้านให้ปลอดภัย ลดการบาดเจ็บ สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องอยู่ในท่าทางที่ไม่ถูกต้องโดยไม่รู้ตัวครับ โต๊ะ เก้าอี้ ที่นอน ควรมีความสูงที่เหมาะสม ทำให้สามารถนั่ง ยืน หรือนอนได้ในท่าทางที่สบายและถูกต้อง แสงสว่างเพียงพอ ช่วยให้มองเห็นสิ่งกีดขวางได้ชัดเจน ลดความเสี่ยงในการสะดุดหรือหกล้ม จัดเก็บของให้เป็นระเบียบ ไม่วางสิ่งของเกะกะตามทางเดินหรือบนพื้น เพื่อลดการสะดุดล้ม ติดราวจับในห้องน้ำหรือบันไดเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการทรงตัว ห้า ฝึกฝนสติและรับฟังร่างกายตัวเอง ท่าทางดีเริ่มจากใจที่ใส่ใจ การปรับท่าทางไม่ใช่แค่การทำตามหลักกายภาพ แต่ต้องอาศัยสติและการรับรู้ร่างกายตัวเอง หมั่นเตือนตัวเอง ในระหว่างวันลองหยุดพักและสำรวจท่าทางของตัวเองว่าอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องหรือไม่ หากพบว่าเริ่มหลังค่อมหรือคอยื่นให้ปรับท่าทางใหม่ทันที ทำสมาธิหรือโยคะเบาๆ การทำสมาธิหรือฝึกโยคะเบาๆ ตามที่เราเคยคุยกันไปในตอนโยคะ ช่วยเพิ่มการรับรู้ร่างกายหรือ body awareness และทำให้เราตระหนักถึงท่าทางของตัวเองได้ดีขึ้นครับ ไม่ฝืนร่างกาย หากรู้สึกเจ็บปวดจากการปรับท่า หรือจากการออกกำลังกาย ควรหยุดพักและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อย่าฝืนจนเกิดการบาดเจ็บครับ สรุปส่งท้าย จะเห็นได้ว่าการมีท่าทางที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม หรือความสามารถพิเศษใช่ไหมครับ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและปรับปรุงได้เพื่อสุขภาพที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนในวัยเก๋าของเราครับ เพียงแค่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ ตั้งแต่การสำรวจและปรับท่าทางในชีวิตประจำวัน การฝึกบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว การเดินอย่างมั่นใจ และสวมรองเท้าที่ใช่ การปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน และการฝึกฝนสติรับฟังร่างกายตัวเอง การที่เราสามารถจัดระเบียบร่างกายให้มีท่าทางดี จะช่วยให้ท่านนักปรับท่าวัยเก๋าทุกท่าน สามารถแก้ปวดหลัง เสริมบุคลิก เดินมั่นคงได้อย่างแท้จริงครับ และยังช่วยลดความเสี่ยงจากการหกล้ม เพิ่มความมั่นใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ อย่าปล่อยให้ท่าทางที่ไม่ถูกต้องมาบั่นทอนสุขภาพและความสุขของเราเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรับท่าทาง หรือมีอาการปวดเรื้อรังที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับท่าทาง ผมขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ นักกายภาพบำบัด หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสุขภาพของคุณมากที่สุดครับ วันนี้เวลาของรายการพลังสุขภาพวัยเก๋าหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้เป็นนักปรับท่าที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพวัยเก๋าที่ท่าทางดี แข็งแรง และมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ